สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ เสียงกอกแกกกอกแกก อยู่ทางโรงรถครับ ผมจอบส่องไปมาเฮ็ดอิหยังน้อเนาะ แม่นผู้ใดซั่นเดะ มาเฮ็ดอิหยังเฮ็ด สายฟงสายไฟจั่งใดนี่ รถไฟฟ้าก็จอดอยู่หั่นนะครับ กำลังเฮ็ดเวียกอยู่ทางหลังเรือนเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ไปพี่น้องมาเด้ รถกระบะสีขาวครับ กกแก๊กกกแก๊กอยู่ ผู้ใดซั่นเดะ ผู้ใดซั่นเดะ ใส่หมวกคือการไฟฟ้าเนี่ย เดี๋ยวๆไปถามก่อน เห็นหยังเนาะบัดนี้เนาะอู้มีฮอดสายไฟพี่น้อง แบบใดนี่ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
มาจากไหนเนาะครับ
ครับผม มาติดตั้ง charger ครับผม
Charger
ครับ
ของอีหยังครับนี่
ของ BYD ครับผม
อ๋อของรถไฟฟ้านี่บ่
ครับผม
โอ้ โว้ยผมก็ตกใจนึกว่าอีหยังมาเฮ็ดสิมาลักรถไฟฟ้าซะเด้ อ๋อเป็นมาจากบริษัท BYD เนาะ
ครับผม
โอ้
ตัวแทนติดตั้ง
อันนี้
charger
Charger คือชาร์จนำบ้านนี่สิบ่
ครับผม
ครับเพิ่นกำลังมาติดพี่น้อง แต่ว่า เห็นเซลส์เพิ่นบอกแล้วล่ะ
ครับ
อิหยังเกาะ ติดตั้งฟรี เขาเอิ้นหยังเกาะ <laughs> เอิ้นบ่ถูก Charger ฟรีนี่แหละครับโอ้เพิ่น มาติดตั้งแล้วผมก็ตกใจ บ่ได้แท้ช่างเพิ่นมา จากไสครับนี่นายช่าง
โอ้มาจากสุรินทร์ครับผมสังขะ
ผมมาจากสังขะสุรินทร์บ่ครับ
ครับผม
เป็นเครือข่ายของบริษัท BYD เนาะ
ครับ
รถไฟฟ้านะครับ โอ้ตกใจนี่เพิ่นมาเตรียมอุปกรณ์ยั่งสายไว้หยังเรียบร้อยแล้วครับ ผมอยู่ทางหลังเรือนก็เลยตกใจซะเด้ย่างมา พี่ช่างนะครับเป็น ทีมงานของ BYD นี่เพิ่นเริ่มเฮ็ดแล้ว มาติดตรงนี้พี่น้องโรงรถ อันติดตรงไหนพอดีครับช่างนี่ เสา
อ๋อต้องถามเจ้าของบ้านครับผมเจ้าของบ้านต้องมาชี้จุดก่อนติดตั้ง
อ๋อ ครับครับ อ๋อต้องชี้จุดก่อนเนาะ
ครับผม
ก็สิบ่เสากลางนี่บ่ฮึกันฝนกันน้ำเนาะ
ครับผม
นี่ครับ เอาตรงนี้ละพอดีคิดว่า
เดี๋ยว
โอ้
ยังบ่ฮอดขั้นตอนนั้น
อันนี้ฮอดไสครับ
ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นครับผมเดี๋ยวก่อน
ตอนนี้
กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่
เตรียมอุปกรณ์
ครับผม
เตรียมที่สิเดินสายจากเสาไฟเข้ามา อันนี้คือ ติดตั้งเสร็จเดินสายเสร็จเฮาก็ต้องไปขอหม้อจากการไฟฟ้าแม่นบ่ครับช่าง
แม่นครับ
แบบนี้นะครับ เพิ่นสิติดตั้งให้ก่อนเฮาจังไปดำเนินเรื่องขอเอิ้นหม้อหยังเกาะซัก
หม้อ TOU ครับ
หม้อ TOU หม้อ TOU นะครับสำหรับการชาร์จรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ โอ้ มันเป็นจังซี่นี่เอง ผมก็บ่ทันเข้าใจอยู่เลยพี่น้อง เดี๋ยวสักครู่เพิ่นสิติดตั้งหม้อเฮาจังมาเบิ่งกันใหม่นี่เด้เพิ่นกำลังโอ้ นี่ครับ อุปกรณ์เตรียมมา เต็มรถอะเนี่ย
เอาเอกสารหน้ารถก่อน
นี่ครับ ชาร์จรถไฟฟ้า อันรถคันอื่นมาชาร์จนำเรือนเราได้บ่สมมุติเราติดตั้งหม้อแล้วจั่งซี้ไหมครับ
เป็นรุ่นถ้าเป็นบางรุ่นครับผมบางรุ่นใช้ด้วยกันได้
โอ้ถ้า BYD นำกันใช้ได้บ่
ครับ
สมมุติเขามาชาร์จนำเราจั่งซี้ได้อยู่เนาะอ๋อเป็นจั่งซี้ เรือนก็บ่ทันได้เมี้ยนพี่น้องเอ้ย นี่โอ้ยเพิ่นเอาเอกสารมาให้เบิ่ง <laughs> บ่ต้องปานนั้น ผมถ่ายคลิปลงช่องอันนี้ซื่อรถไฟฟ้าคันนี้มัน <laughs> ใส่ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเห็น เพิ่นย้านเพิ่นเห็นกล้องเพิ่นก็เอาเอกสารมาให้เบิ่ง นี่นะครับ
เตรียมติดตั้งอยู่
เอาให้เพิ่นติดตั้งพี่น้องเดี๋ยวเฮาจังมาเบิ่งยามเพิ่นตั้งแล้ว บัดนี้ก็สิ เพิ่นตั้งแล้วก็เฮาสิไปพุ่นเด้การไฟฟ้าไปขอหม้อขอหยัง อีกอย่างหนึ่ง คนละส่วนนะครับ อันนี้คือ เครื่อง charger ฟรีแต่ว่าจะมีค่าติดตั้ง 9,000 บาท
แมน
นะครับผม 9,000 บาทแล้วก็เข้าไปขอหม้ออีกถามนายช่างว่าตามที่ประสบการณ์ไป ติดตั้งให้ลูกค้ามาขอหม้อก็ว่า4,000เนาะช่าง
ครับผม
4,000 กว่าบาทนะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวรอขั้นตอนเพิ่นติดตั้งแล้วเราจังมาเบิ่งโฉมหน้ามันเป็นจังไดผมก็บ่ทันเคยเห็นคือกันครับ เคยเห็นแต่ใน YouTube <laughs> เอาพี่น้องเดี๋ยวรอเพิ่นติดตั้งก่อนครับให้เพิ่นเฮ็ดงานครับผม นี่ครับพี่น้องโอ้นี่มันเป็นเครื่องจังซี่พวกเห็นหน้าตามันครับ มันอ่านว่าหยังเลเว่บ่ <laughs> อ่านว่าหยัง
Charger
ชะเจอ
Charger
มันเป็นเครื่องจังซี่ นี่ครับวันนี้บ่ทันแล้วดอกเพื่อจะเช็คระบบอีกนะครับ มื้ออื่นพุ่นล่ะ
เดี๋ยวได้เช็คระบบอีกเช็คหยังอีก
ครับ
โดนเติบอยู่
นี่เพิ่น ติดมันก็สิ นี่ เป็นหน้าตาแบบนี้เวลาเพิ่นติดแล้ว แต่ว่ามื้ออื่นพุ่นล่ะเพิ่นจะมาเช็ค นู่นนี่นั่น ต้องไปขอหม้อใหม่นะครับ หม้อ TOU อ้าวนี่แหละพี่น้องหน้าตามันเดี๋ยวมื้ออื่นจะมาต่อคลิปเวลาเพิ่นเช็คนู่นนี่นั่นเช็คระบบนะครับ ก็สิกลับบ้านก่อนบ่ไกลครับ จังหวัดเดียวกันแต่สุรินทร์นำกันนะครับ เอาละครับพี่น้องขั้นตอนสุดท้ายแล้วช่างเพิ่นกำลัง จะจบขั้นตอนนี้แล้วนะครับวัดค่าสายดินก่อน บัดนี้เพิ่นสิเทสเครื่องครับ ต่อไฟมาจากบ้านครับจะเทสเครื่องดู แต่ว่า ตอนนี้ ช่างเราวัดค่าสายดิน เรียบร้อยครับ บัดนี้เพิ่นก็สิเทส ด้วยกระแสไฟจริงแต่ว่ายังบ่ทันแม่นหม้อ TOU ครับกระแสไฟจากบ้าน ทดสอบเบิ่ง
198
ทดสอบเสียบครับพี่น้อง นี่ครับเป็นสีฟ้ามันสิเข้ากันนะเอาไปเบิ่ง
เดี๋ยวยัง
ยังบ่เข้าบ่
ไม่ชาร์จยังไม่ชาร์จ ต้องผ่านไอ้มือถือกันครับเดี๋ยว
<laughs> หลายขั้นตอนพี่น้อง
ไม่ได้
ต้องโหลดแอป แล้วก็ลงทะเบียนมีหลายอย่าง ตกลงชาร์จผ่านมือถืออีกนะครับ เอาละพี่น้องเริ่มชาร์จแล้วพี่น้อง สีเขียวแลนตึ๊ดๆๆอยู่ครับ ไปเบิ่งในรถกัน นี่ เข้าแล้ว 66 เบิ่งมันสิเร็วบ่ เป็นไฟบ้าน เป็นหม้อสามเฟสเนาะตอนนี้ หม้อสามเฟสครับ ยังบ่แม่นหม้อ TOU ที่เราจะไปขอสำหรับชาร์จ
หม้อเฟสเดียว หม้อเฟสเดียวธรรมดา
เฟสเดียวแม่นบ่เนี่ย
ครับ
หม้อเฟสเดียว
ธรรมดา ยังไม่ใช่ TOU
ไม่ใช่ TOU นะครับ นี่ครับ ในแอปจะมีบอกค่าใช้จ่าย กำลังไฟฟ้า เฮาสิหยุดก็กดหยุดนี่นะครับ มันก็สิช้ากว่าตู้ใหญ่ตามปั๊มหลายเติบอยู่ครับ แต่ว่ามันก็จะประหยัดนะครับ
โอเคครับ
เรียบร้อย
ครับ คันสิถอดก็สั่งหยุดตัวนั้น
หยุดในแอปก่อนเนาะ
ครับ
หยุดในแอปก่อนแล้วก็ถอดได้เลย
ครับ
สิบ่
หยุดตัวนั้น
เฮาต้องปิดอิหยังบ่ เวลา
บ่
บ่ต้องปิดบ่
สั่งหยุด ก็คือถ้าไม่ใช้ในมือถือก็เราปิดสวิตช์
ครับ ปิดรถ
ก็ดึงออกได้
อ๋อ ดับรถแล้วดึงออกได้เลย
ครับ
อันนี้บ่ต้องไปยุ่งหยังกับมัน
ครับ ไม่ต้องยุ่งอะไร ก็คือเรารอแค่สับตัวนี้ลง
ครับผม
เวลาไม่ใช้สับลง
เอ้า เวลาเฮาบ่ใช้ เวลาเฮาบ่ชาร์จ เฮาสับตัวนี้ลงบ่
ครับ เวลาไม่ใช้สับตัวนี้ลง
อ๋อ เวลาเราจะมาชาร์จเราก็เอาขึ้นบ่
ครับผม โอ้ เวลาเราจะชาร์จก็เอาขึ้นตัวเดียวก็ได้หรือเวลาไม่อยู่บ้านก็เอาลง
ครับผม
เอาลงทั้งหมดเลย
อ๋อ ครับ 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 โอเค
เวลาจะชาร์จก็คือต้องเอาขึ้นทั้งสามตัว
ครับผม
ตัวนี้รีเซ็ตเฉยๆ ครับ เนี่ย ลองขึ้นดู ขึ้นปั๊บ
โอ้
ตัวนี้นานๆค่อยกดทีนึงก็ได้ครับ
ครับ นานๆกี่วัน
เป็นเดือนก็ได้
โอ้ ครับผม โอเค
ก็คือให้มันรีเซ็ตตัวมันเอง
ครับ ถ่ายไว้ จำไว้พร้อมเด้อนี่ ครับ เพื่อได้มาเปิดเบิ่งยามใช้นะ
ครับผม แล้วก็ถ้าไม่สั่งชาร์จที่นู่นมันก็ตั้งค่าไว้ออโต้เลย
อ๋อ มันหยุดแล้วครับ เพิ่นเอาอันนี้ลงเมื่อกี้เนาะ มันเลยหยุดเนาะ
ครับ
โอเค ประมาณนี้แหละ
ครับ ตั้งค่าชาร์จไว้ที่ออโต้
มันจะชาร์จเองมันบ่
ครับ
เวลาไฟเข้า เวลามีไฟ
นี่ แล้วก็เข้าไปตั้งค่า ตั้งค่าออโต้สตาร์ทได้เลย
ออโต้สตาร์ท
ตั้งค่าไว้แค่นี้
ตั้งให้ผมเด้อ ช่างไปนี่ผมเฮ็ดหยังบ่เป็นเลยเด้ โอเคชาร์จแล้ว
มีไฟบ้าน test ว่าเครื่องทำงานได้ใช้งานได้
ครับ
โอเค ก็มีประมาณนี้แหละครับผม
ครับ รอขั้นตอนต่อไปก็ขอหม้อ TOU นะครับ
ใช่ใช่ครับผม
ถ้าชาร์จไฟบ้านธรรมดานี่เฟสเดียวแม่นบ่มันก็สิเข้าชาร์จแม่นบ่ช่าง
มัน ไม่ได้ไม่ได้ครับเครื่องตัวนี้ห้ามใช้เด็ดขาด
บ่ได้แม่นบ่ อ๋อ
ถ้ากระแสไฟไม่ถึงห้ามใช้เด็ดขาดไฟไหม้ครับ
ครับ โอ้
มิเตอร์ระเบิด
โอ้มิเตอร์น้อยๆ
ครับ
ไฟบ้านแม่นบ่
ครับผม
อันนี้คือลองเบิ่งซื่อๆเนาะ
ครับผม
ต้องไปขอหม้อมาก่อนพี่น้องเฝ้า ทดสอบแล้วก็เฝ้าหยุด
ครับ ทดสอบเสร็จก็หยุดก็ถอดออกได้เลย
ครับโอเค อ่ะเป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยครับรอขั้นตอน
ครับถ้าไม่ใช้ก็นี่ครับปิด
ดับเลยอ๋อครับ โอเค โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปไปขอหม้อมาติดตั้งเฮาก็สิลองชาร์จเบิ่งพี่น้อง อ่ะอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขทุกคนครับสวัสดีครับผม